ทรงผมที่ทำจากแบงค์น่ะเลิศมากแต่แบงค์ก็ปลิวว่อนไปแล้วใบหนึ่ง ว้าว
หืม
เงิน แต่เดี๋ยวนะมีอะไรอยู่ข้างในด้วยนี่นาท่านทำวิกผมหายแล้วคะท่านเบนจามินทุกคนกดไลค์วิดีโอนี้กดติดตามช่องของเราแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะกริ๊งกริ๊ง
Hmm. หืม
ไม่อยู่ที่นี่ที่นี่ก็ไม่อยู่ แล้วก็ไม่อยู่ที่นี่ด้วย โรม้วนผมของฉันหายไปไหนกันเนี่ยโอ๊ย แล้วถ้าเกิดว่าฉันใช้ทองคำแท่งม้วนผมล่ะมันจะต้องออกมา
หืม
work มากแน่ๆผมหยิกเป็นลอนนี่สวยดีจังเลย ฉันก็อยากจะทำบ้าง
Hmm.
สวยจังเลย แต่ยังไงดีล่ะ รู้ละ ใช้แกนกระดาษทิชชู่ไงไหนขอลองดูหน่อยสิ ว้ายไอเดียนี้ไม่ไหวเลยฮะ สวัสดีค่ะฉันอยากจะเปลี่ยนสีผมนะคะ โอเคได้เลยค่ะ ดันยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ เธอแพ้แล้วไหนขอดูหน่อยซิว่าเราจะทำอะไรได้บ้าง
หืม
สวัสดีค่ะฉันอยากจะได้ทรงผมที่จึ้งหน่อยๆนะคะ ของกล้วยๆเลยค่ะคุณขาฉันก็แค่จี้สเปรย์ลงไปแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยขอบคุณมากๆเลยนะคะ แต่งตัวเสร็จละออกจากบ้านได้สักที อ้าวกระโปรงมีผมติดเต็มไปหมดเลย
หืม
มีหวังสายแน่ๆเลยเรา จะต้องเอาผมออกก่อนนะ เยอะจังคงต้องใช้เวลานานเป็นชาติแน่ๆโอ้แต่อย่างน้อยๆก็ออกจากบ้านได้ละนะเนอะ มีอะไรใหม่ๆบ้างนะ
หืม
โอ้โฆษณาเหรอ น่าสนใจดีแฮะนี่คือครีมปลูกผมสูตรใหม่ของเราครับเป็นสูตรพิเศษที่ไม่เหมือนใครเลยนะครับคุณครับแค่ทาลงไปที่โคนผมแล้วคุณก็จะอึ้งตรึงตึงตึงตะลึงกับผลลัพธ์ที่ได้เลยล่ะครับใช้ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะครับคุณคิดว่าเป็นยังไงบ้างล่ะครับแอลลี่มีแต่ครีมสูตรของเราเท่านั้นที่จะทำให้ผมของคุณยาวได้ขนาดนี้คุณก็อยากจะมีผมที่สวยสุดๆเหมือนกันใช่ปะล่ะรีบโทรสั่งครีมของเราได้ทันทีเลยนะ
Hmm.
นี่แหละคือสิ่งที่ฉันอยากจะได้เอาตังค์อยู่ที่ไหนกันนะ$1นั่นใครกันอะ สวัสดีคุณอยากจะได้ครีมปลูกผมสูตรพิเศษสุดล้ำเลิศหรือเปล่าครับ มันจะทำให้ผมของคุณทั้งหนาและยาวเฟี้ยวและแถมยังแข็งแรงสุดๆแถมสุขภาพดีอีกต่างหากเด้อสิบอกให้ มันจะต้องแพงมากแน่ๆเลยอะแค่$1เองครับจริงอะงั้นฉันซื้อเลยค่ะจริงดิคุณจะซื้อเหรอครับขอบคุณมากๆเลยครับอยากจะได้อะไรก็โทรหาผมได้ในทันทีเลยนะครับโอ้เงินก่อนแท้ โชคดีจะมาเลยเรา เย้ ฉันจะลองทำตามคำแนะนำดู ทำผมให้เปียกๆแล้วทาครีมลงไปแค่นี้ก็เรียบร้อย ทาดา
หืม
ไหนขอดูหน่อยสิว่าผลออกมาเป็นยังไงบ้างเนาะ ฉันทำอะไรผิดไปเนี่ย นี่มันอะไรกันฉลากปลอมนี่นะ
หืม
ครีมทำความสะอาดมืออย่างนั้นเหรอ ฉันถูกต้มซะเปื่อยแล้วอีโอ้ยทาสการตลาดก็อย่างนี้แหละ ได้อาบน้ำแล้วรู้สึกดีจังเลย ว่ายน้ำเลยน้องเป็ดกับกาวบ๊ายบายฉันจะสระผมซะหน่อย จะต้องรดน้ำต้นไม้หน่อยแล้วงั้นเอาเป็นว่าทำเดี๋ยวนี้เลยก็แล้วกัน
Hmm.
สองสาวมาที่นี่เพื่อทำผม
หืม
เอาละ เริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ ผมคุณทั้งสวยและยาวมากๆเลยนะคะเนี่ย จะต้องใช้เครื่องหนีบผม เรียบร้อยละผมของคุณเสร็จแล้วค่ะอุ๊ยฉันชอบมากเลยค่ะผูกผ้าสน่อยก็จึ้งแล้วใช่ปะขอบคุณนะคะ ชารอนอะไรฮะ ผมของแอดดี้ใช้เวลาทำนานเกินไป อันนี้แชมพูอู้เยี่ยมเลย ดูสิว่าฉันเจออะไร
หืม
ก็แชมพูไง ฉันเจอขนาดที่เหมาะกับผมของฉันแล้วล่ะ เอลลี่เริ่มต้นวันใหม่ของเธอด้วยการทำผม1 ชั่วโมงผ่านไป2 ชั่วโมงผ่านไป4 ชั่วโมงก็ผ่านไปแล้ว ผมของแอดดี้ก็ไม่ยอมแห้งสักที ใครกันน่ะ สวัสดีค่ะ ใบแจ้งหนี้ค่าไฟครับ โอ้ ทำไมเยอะจังเลยล่ะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ค่ะนี่แหละค่ะครับขอบคุณครับ พลอยเครื่องเป่าผมแท้ๆเลย ฉันจะต้องสระผมแล้วล่ะ ใส่แชมพูลงไปนิดนึง ฮะ
หืม
ระหว่างใส่แชมพูผมก็แห้งซะแล้วหรือจะต้องเริ่มใหม่หมดเลย ทำผมให้เปียกๆเทแชมพู โอ้ไม่นะ ผมแห้งอีกแล้วว่ะ ยังไงก็ต้องสระผมให้ได้ ต้องราดน้ำกับเทแชมพูพร้อมกันไปเลย อ้าวสำเร็จ ฉันจะต้องเป่าผมให้แห้ง อ้าวมีคนมากดกิ่งเหรอ ค่ะมาแล้วค่ะสวัสดีครับอพาร์ตเมนต์ห้อง22ใช่ไหมครับนี่คือใบแจ้งหนี้ค่าไฟของคุณครับและกระจิ๋วลิ้วจนเกือบจะมองไม่เห็นแน่ มันก็เป็นแบบนี้ทุกทีแหละ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ฉันมีวิธีประหยัดค่าไฟเพิ่มขึ้นไปอีก ฉันจะใช้ลูกโป่งเป่าผม ไม่เห็นต้องง้อเครื่องเป่าผมเลยนี่นาใช่ปะ จะต้องแปลงผมซะหน่อยแต่ว่าทำไงดีล่ะ หวีของฉันก็เอามาอยู่ รู้ละก็หน้าต่างไง อะไรกันเนี่ยเฮ้ยมาจากไหนกัน ช่วยฉันหวีผมหน่อยได้ไหมครับได้เลยครับ อาซี่คืออัศวินผู้กล้าหาญและเขาจะช่วยชีวิตเส้นผมที่งดงามของหญิงสาวเองขอบคุณนะคะ เอ้าไม่เข้าใจเลยแฮะวิดีโอไม่ยอมโหลดที่นี่มันไม่มีสัญญาณหรือยังไงกัน ฉันรู้แล้วว่าจะต้องทำยังไง เธอสามารถใช้เสาอากาศจากผมของฉันได้นะ
หืม
เอาจริงดิใช่ มาส่งโทรศัพท์มาให้ฉันเลย โอ้โหใช้ได้ผลจริงๆด้วยอ่ะ ทีนี้ก็ดูคลิปโปรดได้แล้วแคลรี่กับเอลี่กำลังกินอาหารกลางวันด้วยกันสองสาวมีเรื่องให้คุยเม้าท์มอยเพียบเลย
หืม
อะไรกันเนี่ยมีผมในสลัดของฉัน วิจะต้องเอาออกด่วนจีโอ้โหยาวเฟี้ยวเลย ไม่หมดสิ้นสักทีอ๋อฮะผมของฉันยาวมากๆจริงๆด้วยอ่ะ ต้องใช้เบ็ดตกปลา ว้าว อยากจะได้อยู่พอดีเลยครับขอบคุณนะคะคนสวย ไอติมกับคุกกี้กินทีไรหยุดกินไม่ได้เลยจริงๆ โอ้ยอิ่มสุดๆเลยอ่ะว้ายฉันหนักเท่าไหร่กันละเนี่ย
หืม
เอออหย่างว่าไม่นะฉันจะต้องโทรหาเพื่อนซีด่วนจี เธอจะต้องช่วยฉันได้แน่ เคลลี่ ฉันมีอะไรจะให้เธอช่วยหน่อยอะมาที่นี่ด่วนจีเลยนะ เอาแบบใส่เกียร์หมามาเลย ตั้งสติหน่อย ตั้งสติ ฉันมาแล้ว ฉันมาแล้ว เธอเห็นเนี่ยไหมอะดูตาช่างสิ ฉันหนักขึ้นตั้งเยอะแน่
หืม
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวฉันจะถือผมเธอเอาไว้ก่อน อ๋อ ก็ดีขึ้นนี่ แต่ยังไม่ใช่น้ำหนักเท่าที่ควรแน่
หืม
อ่ะเธอลองชั่งดูสิ โอเค มันต้องประมาณนี้แหละ คุณชอบวิดีโอของเราหรือเปล่า คอมเมนต์ที่ด้านล่างและบอกเราหน่อยนะว่าผมของคุณยาวแค่ไหน แล้วคุณเจอปัญหาอะไรบ้างหรือเปล่าล่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ กดติดตามช่องของเรา กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ คุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอตอนใหม่ๆจากช่อง Troom Troom ยังไงล่ะค่ะ